ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เขียนโดยดร.เสรี วงษ์มณฑามานำเสนอครับ เป็นมนุษย์ยังไม่ได้ ใหญ่เรียกหามนุษยธรรม ทหารเขมรถล่มโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ พื้นที่ชุมชนพลเรือน คนไทยบาดเจ็บล้มตายเสียหายอย่างหนัก เป็นการกระทำที่ผิดสนธิสัญญาออตตาวาแบบไม่มีจริยธรรมและมนุษยธรรม ยังมีน่าจะส่งคนเข้ามารักษาในโรงพยาบาลของไทย พอไทยไม่ให้เข้ามา เพราะไม่อาจไว้วางใจชาติที่มี DNA ของพญาละแวก ก็สร้างเรื่องให้ไทยถูกประณามว่าไม่มีมนุษยธรรม แล้วก็ดันมีคนไทยบางคนที่มีทัศนคติเชิงลบกับประเทศตัวเอง แต่ใส่ใจเขมรใส่ใจพม่า ก็ออกมาสมทบกับเขมรด่าไทยว่าไร้มนุษยธรรมทำผิดกติกาสากล การตัดสินใจอะไรจะใช้หลักการทั่วไปทุกครั้งไม่ได้ มันต้องดูที่บริบทที่เป็นการเฉพาะสำหรับแต่ละกรณีมาประกอบการพิจารณาด้วย เขมรทำผิดกติกาก่อน แล้วเราจะไม่เอาประเด็นนี้มาประกอบการพิจารณาตัดสินใจว่า จะให้เขมรเข้ามารักษาในโรงพยาบาลของไทยเราเลยหรือ พฤติกรรมเขมรที่ผ่านมามันไว้ใจได้ที่ไหน เขาละเมิดข้อตกลงเขารุกรานดินแดนเรา เขาอ้างโน่นอ้างนี่อ้างนั่นเป็นของเขา กล่าวหาว่าเราขโมยวัฒนธรรมอย่างหน้าด้านๆปล่อยเฟกนิวส์กล่าวหาประเทศไทยว่าเป็นคนเริ่มต้นข้อพิพาทก่อน เข้ามาก่อกวนดินแดนไทยหลากหลายรูปแบบลอบกัดเราโจมตีพื้นที่พลเรือนของเรา แบบนี้เราจะยังยอมให้เขาอ้างมนุษยธรรมโดยไม่พิจารณาพฤติกรรมที่ชั่วช้าของเขาเลยหรือ อย่าคิดตื้นๆนะจ๊ะ พวกนักการเมืองหัวสมัยใหม่ที่บ้าประชาธิปไตยแบบไร้รากเหง้าความเป็นไทย ก่อนจะพูดอะไรควรพิจารณาองค์ประกอบให้ครบทุกมิติตามความเป็นจริงของสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละเรื่องหน่อยนะ ใครก็ตามที่จะพูดเรื่องมนุษยธรรมในกรณีที่ไทยเราไม่รับผู้ป่วยเขมรเข้ามารักษาในโรงพยาบาลของไทย ช่วยพิจารณาความเป็นคนไร้จริยธรรมไร้มนุษยธรรมไร้ความกตัญญูของผู้นำกัมพูชาหน่อยนะ เขามีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยมีเครื่องบินส่วนตัวมีอำนาจสูงสุดในประเทศมากว่า 30 ปี ทำไมเขาไม่มีปัญญาสร้างโรงพยาบาลดีๆให้ประชาชนของเขา ทำไมคนเขมรจะต้องเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลของไทย ประเทศตัวเองไม่มีโรงพยาบาลดีๆทำให้เขมรต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลของไทย แต่ก็ยังให้ทหารถล่มโรงพยาบาลของไทยแบบผิดกติกาสากลว่าด้วยเรื่องการทำสงคราม รวมทั้งถล่มพื้นที่พลเรือนของไทยที่ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากมาย การกระทำของเขมรเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมแล้วจะมาถามหาจริยธรรมกับประเทศไทยได้อย่างไร คนอย่างผู้นำเขมรที่ปลิ้นปล้อนโกหกโหดร้ายทำลายชีวิตผู้คนมามากมายตั้งแต่ตอนเป็นเขมรแดง อย่ามาเรียกหาความมีมนุษยธรรมกับใครเลย เพราะคนอย่างเขาแค่จะเป็นมนุษย์ก็ยังไม่ได้เลยสำหรับนักการเมืองบางคนแทนที่จะทำตัวเป็นคนไทยหัวใจเขมรพูดจาเข้าข้างเขมร มาช่วยกันทำสงครามข่าวกับเขมรดีกว่าไหม ตอนนี้เขมรเขาผนึกกำลังกันทำสงครามข่าวกับไทย ทั้งพ่อผู้ชั่วร้ายแม่ที่แสดงละครการเมืองลูกที่เป็นผู้นำหุ่นเชิดของพ่อรัฐมนตรีหลายกระทรวงสื่อมวลชนหลายสำนักและประชาชนหลายคนของกัมพูชา พากันให้ข่าวให้ร้ายประเทศไทยกล่าวหาว่าไทยเป็นคนเริ่มต้นความขัดแย้งครั้งนี้ทั้งทั้งที่เขาเป็นฝ่ายรุกล้ำเราก่อนและปฏิบัติการทางทหารที่รุนแรงกับประเทศไทยก่อน ไทยเราใฝ่สันติพยายามอดทนอดกลั้นไม่อยากตอบโต้ด้วยวิธีการที่รุนแรง แต่ก็ไม่อาจจะนิ่งเฉยปล่อยให้เขมรกระทำกับประเทศข้างเดียว ไทยเราจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน เราทำตามกติกาสากลของการทำสงคราม เราไม่เคยถล่มพื้นที่พลเรือนของเขาเราพุ่งเป้าไปที่ค่ายทหารและคลังแสงอาวุธเท่านั้น และทุกครั้งที่เราต้องทำการรบก็เพราะเขมรเริ่มต้นก่อน เราจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติและเป็นการกระทำที่มีความชอบธรรม สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ไทยกับกัมพูชาก่อนหน้านี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอด ประเทศไทยเคยช่วยเหลือกัมพูชามาช้านานแล้ว พระมหากษัตริย์ไทยก็เคยชุบเลี้ยงพระราชวงศ์ของกัมพูชา ช่วยไปรบขับไล่เวียดนามที่พยายามจะยึดครองกัมพูชาแล้วสถาปนาพระราชวงศ์ของกัมพูชาให้เป็นกษัตริย์ และเมื่อเขมรแดงไล่เข็นฆ่าชาวกัมพูชา ประเทศไทยก็เปิดพรมแดนรับเอาชาวกัมพูชาที่ต้องการหนีตาย ให้เข้ามาพำนักอยู่ในประเทศไทยและส่งเสริมให้กัมพูชาได้มีพื้นที่ในประชาคมโลก รวมทั้งได้เป็นสมาชิกของอาเซียน แม้แต่คุณลูกที่ได้เป็นผู้นำอยู่ในเวลานี้ ได้ไปศึกษาวิชาทหารที่เวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกา ก็ได้ไปด้วยโควต้าทุนของประเทศไทย การที่กัมพูชาก่อการเช่นนี้มันคือคนเนรคุณ ไร้ความกตัญญูซึ่งเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครไปทำอะไรให้กับผู้นำกัมพูชาแค้นเคืองจนต้องออกมาทำสิ่งเลวร้ายกับประเทศไทยอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ พฤติกรรมเช่นนี้ขอพูดอีกครั้งว่า ผู้นำที่มีบารมีสูงส่งของกัมพูชานั้นไม่สมควรที่จะพูดเรื่องมนุษยธรรมใดๆทั้งนั้น เพราะคนอย่างเขามีพฤติกรรมเช่นนี้เป็นมนุษย์ยังไม่ได้เลย เวลานี้เราก็เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลของเราอ่อนแอ ไม่รู้ว่ามีปมอะไรทำไมจึงไม่กล้าที่จะมีมาตรการที่เด็ดขาดในการจัดการกับกัมพูชา ทำไมไม่คิดจะทำสงครามข่าวกับกัมพูชา ทำไมจึงปล่อยให้กัมพูชาทำสงครามข่าวรุดหน้าไปเรื่อยๆจนทำให้ประชาคมโลกได้รับข่าวสารเกี่ยวกับกรณีพิพาทในครั้งนี้จากฝ่ายกัมพูชาเพียงข้างเดียว ยังดีที่ประเทศไทยยังมีทหารที่รักชาติจึงมีการออกแถลงการออกมาเป็นระยะระยะ และยังมีประชาชนที่รักชาติอีกเป็นจำนวนมากที่ออกมาพูดจาชี้แจงให้ประชาคมโลกได้เข้าใจจุดยืนและความอดทนอดกลั้นของคนไทย ถ้าหากไม่มีกองทัพและไม่มีประชาชนที่รักชาติ ไทยเราต้องพ่ายแพ้สงครามข่าวกับกัมพูชาอย่างแน่นอน ท่าทีของรัฐบาลไทยที่ไม่เข้มแข็งไม่จริงจังกับการต่อสู้ทางการเมืองและการข่าวกับกัมพูชาทำให้ประชาชนไม่อาจไว้ใจพวกเขาให้เป็นผู้นำประเทศอีกต่อไป เพราะจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศเมื่อต้องต่อสู้กับคนที่ไม่มีความเป็นมนุษย์ อย่าเอาหลักสากลของเรื่องมนุษยธรรมมาทำให้ต้องพ่ายแพ้เลยนะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดร.เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty